สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง มาหายายมาบักม่วงนี่ ขอยายแล้วสิไปขุดขุดกี้พี่น้อง ขุดกี้ขุดกี้นี่พอแล้ว
ขี้งัวใหญ่
อันนี้มันอยู่ขี้งัวเลยบ่ได้อยู่ขี้ควาย
ขี้งัวขี้ควายนั่นแหละ
บ่
มันสิอยู่บ่เท่านั้นแหละ
นี่เราได้เด้เต็มขวดแล้วนี่
<laughs> มันไม่อยู่หรอก
ฮะ
มันอยู่มัน
แต่มันอยู่มันสีเขียนเลยติ
ขุดจังซี่ก็ดำปื้อขึ้นเลยแหละ
อ๋อนี่มันไม่มี
อีก
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ นี่
อืม
นี่ไง
มันเล็ก
เออนี่
ๆมันมองยากนะอันเล็ก แต่ยายไม่ค่อยเอายาย
บ่
ทานเล็ก
นี่สามตัวแล้วสี่ตัวนี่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  อืม ขุดกี้พี่น้อง
นี่นี่อันใหญ่
นี่ ขุดเล็กไม่เอาบ่เอาตัวตัวใหญ่นะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เอาถ้ามองเห็น
บ่
ตัวเล็กเลยมันอร่อยกว่าตัวใหญ่
อืม
นี่ นี่
นี่ นี่มันแม่นมั้ง ขุดกี้ เดี๋ยว อยู่ขี้งัวนี่ นี่
นี่
อืมนี่ ขุดกี้ขี้งัว
ขี้ควายขี้งัวขี้ควาย
นี่ยาย แล้วขุด นี่แล้วหลายๆแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วขุดอีกต่อไป
นี่นี่สวยนี่
พอแล้วพี่น้องนี่ยายแล้วพอแล้วห้องกากเอินหมู่แล้วเพิ่น เพิ่นเพิ่นขุดอยู่สองสามคน
นี่มันเข้าอย่างนี้นะนี่
นี่มาเบิ่งพี่น้องนี่
นี่ถ้ามันเข้ามัน
นี่มันจะเป็นจังซี่แล้วว่านี่ถ้ามันเข้านี่โอ้นี่พี่น้อง
นั่นนี่มันจะเข้า
นี่ถ้ามันเข้าไปอย่างนี้นะ
อืมนี่มันจะเลียลาดอย่างนี้แหละ
นี่เบิ่งยายสิขุดให้เบิ่งเด้อนี่ยาย
ยายนั่งอันนี้บ่ได้ดอก
อืมนี่ โอ้ถ้ามันเข้าไปอย่างนี้เลย
อืมนี่มันจะ
นี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินนี่นี่เบิ่งเด้อ
เบนจะเตอย่างนี้
ขุด แมงขุดกี ผมเก็บไปให้ลูกก่อนบ่ได้ขุด
พี่น้อง
อืม
<laughs>
นี่ยายก็เป็นพี่น้องนะครับนี่ มาพอเราพอดีแล้วมาขุดมาเก็บบักม่วง เราเก็บบักม่วงไว้ทา เลยมาบักม่วง
ไปตำใส่บกม่วงเสพคือหยัง
นี่เห็นบ่ตำแตงม่วงแสบคือยังมันว่า
เอาปีกออกแล้วก็แช่น้ำไว้สักห้านาที
ให้มัน
ให้ขี้มันออก
ขี้ออกใช่ไหม อืม
แล้วก็ล้าง
ปาดพุนหมดนะ
ใส่
เบิ่งแล้วขุดบาดนี่สิเป็นยังไง ชวบ ผมสิเก็บ
นี่มันบอกนี่เต็มอยู่นี่
โอ้
นี่ นี่แหละถ้ามันเข้ามันขุดขึ้นมามันสิเห็นเลย
นี่ ใส่กระโปรงไว้จุ๊บ
ใส่ละ ตายายแห่งบดี
นี่ โดนซับ
เพื่อสิเลวอันหนึ่งยายขุดดุนนะ
อืมเอาใส่ไป เออนี่ยายเอาใส่เอง ปา
อืม
ขุดจังสี่นะเนี่ย
นี่
นี่อ่ะ
ตัวใหญ่ๆแหละมันขุดถ้ามันอยู่จังซี่
นี่ตัวใหญ่เลย
ใช่
นี่
ยายแนมบ่เห็นเด้อ
มือ มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่แท้
อืม
นี่ นี่ตัวเล็กก็มี
นี่
ไหน
นี่เด้
เออตาผมกับบดีกันดิ นี่ตัวน้อยก็มี
โอ้ยยายแฮงบ่ดีนี่คันหาคือหาจังซี่แหละยายมันสิเห็น
นี่ อืมแล้วขุดไปเบิ่ง ป้าดมันน้ำปื้อๆจังซี่เลยนะแต่มันอยู่นะ
นี่เห็นบ่
นี่
ซับซับก็เก็บเอาเก็บเอาตัวบัดนี้คันมันเข้านี่
มันก็ขุดได้นะมันอยู่ใน
นี่
ในดินแข็งๆนี่เนาะ
บ่แม่นว่าคุยอยู่มองนี่ขุดมองนี่เลยเด้มันสิทะลุมาจังซี่เด้นี่
อืมนี่ตัวมันพี่น้อง
เออมันแหละนั่น
อืม
นั่น นี่
นี่ ตัวใหญ่แต่ว่าข้าก็กินนู่นนี่เนาะคุยหนึ่ง แล้วเก็บเอา
ยายขุดบ่คือหมู่ดอก
เออ
เคลียร์จนมุนอุ้ยปุ้ยแหละยาย
<laughs> นี่ เหี้ย ที่เต็มปวดแล้วเหรอไหมเขาขุดสองขวยเอง เออนี่เก็บเอาเก็บเอาโดดนี่
มันก็กำขามันก็เลื่อมหยาบๆเลยคันแนมบ่เห็นก็ อาศัยมันเลื่อมหยาบๆนี่แหละ
อาศัยดูขามันใช่ไหม อืมนี่ ปลามันก็สิหลายถึง ว่านะ
นี่
อืม
อันน้อยๆมันแซ่บกว่าอันใหญ่
คั่วเนาะ เขาคั่วหรือเขาทอดคั่วใช่ไหม
ใส่น้ำมันสักสองช้อนใส่เกลือหน่อยนึง
อืม บ่ แต่แถวบ้านแถวบ้านบ้านผมก็
แล้วก็ตากแดดแป๊บนึงค่อยมาตำนั่น
นี่เห็นไหมโอ้อันนี้เลยแถวบ้านผมมันก็คั่วเอาผู้เฒ่าพากินแต่น้อย
คั่วเอามันบ่ค่อยกรอบ
ๆอืม
เอาใส่น้ำ
เนี่ย ว้าเออ
มองเห็นก็เก็บเด้อยายแนมบ่เห็นยายก็เอาทิ้ง
ยายเนี่ยมึง <laughs> ยายเนี่ยบ่เห็นได้ก็จิบ
เอาอีหลีแหละ
นี่ ผมแนมเห็นแล้ว
จังซั่นยายสิเอามือคั่วไปหาทั่วทีปบ่
อืมขุดจังซี่ล่ะติ
ตาบ่ค่อยดี
ขุดแบบนี้ล่ะติ อืมคนขุดแข็งแรงคัก
<laughs> คนขุดแข็งแรงหัน
พูนอยู่พุ่นพุ่นน้องเพิ่นขุดอยู่สองคนสามคนพูนอยู่อยู่กองฝากโพ้นพุ่นเด้อ พูนพูนมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเออ
นี่
ขุดจี้พ่อแม่มันเนาะ ลูกมันมาเห็น อืมกองเนี่ยบักใหญ่จัง อันนี้ขี้ขี้ควายเห็นบ่นี่
อืม
อืม ถ้าขี้ควายมันเยอะเนาะ เบิ่งแล้วใส่ไปเต็มเนาะ อืมตัวน้อยๆนี่ตัวน้อยๆพี่น้อง อืมตัวกุดกี้เด้อนี่เด้อนี่
เสพคือหยังนี่ว่าติ
อืม นั่น ป้าคุยเดียวไหม
อืมเก็บเอาบัดนี้
คุยเดียวมาหลายแท้นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวน้อยไม่เห็นมีเลย
มันบ่ค่อยมีดอกคันบ่ดินทรายน้ำขุดบ่แล้วง่ายดะ
อืม อืม ตัวใหญ่มัน
มาผสมงัวบ้านอันนี้นำบ่
บอกมาพยุงสุกไม่ฉีดยาให้เขา อืม อืม เบี้ย
อืมใหญ่ๆนะ
ปุ่นยังไงบาทเดียวเลย ปุ่นลายเถอะหึ คุยหนึ่งมันสิได้เต็ม ขวดผิวบ้าง
เอาสองคุยเด้ยายว่าสิกลับอยู่วังหนึ่ง
นี่ ปลา
สองคุยหนึ่ง
สองคุยใหญ่สิได้เต็มขวดเพื่อลิตรเลยพี่น้อง นี่มีแต่ตัวใหญ่
อันดินทรายนะสองสามคุยมันเต็มแล้ว
อืม เดี๋ยวคอยเบิ่งน้ำกันต่อตอนเราขุดแล้วพุ่นล่ะ
นี่แหละตอนมา
หลายคักแล้วยาย
ตายแล้วก็แช่ไว้สักห้านาที
นี่ยายเราแบ่งให้ไปให้หลานแล้วคุณ อืม
ขาย
อืมฮะ
ขาย
เอาบ่นึกว่าแบ่งให้ แบ่งให้แบ่งให้พี่น้อง
ผู้ใด
อันนั้น
ผู้ใดมาขอก็
อันนั้นคนอยุธยาครับผมเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้จักกินดอกเออคนนั้น
ชอบ
ฮะ
ชอบตำพริก
อยุธยายังมากินกุจี้พี่น้องนี่ คนอยุธยาเด้พี่น้องมามามาอยู่
ตำพริก
สุรินทร์ก็
มันนะ
มามัก ขุดกีเซยนี่
มาข้างคก
อืม นี่
แถวตรงไหนวะเมื่อวาน
มา นี่คนอยุธยาครับผม
ก็นั่นเองมองมาเห็น
สิมักใส่ผ้าสลงสิล่ะพี่น้อง
นู่นตรงนั้นก็มี
นี่
ก็เมื่อวานมันอยู่แถวนี้เอง
นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆ
ยายเราแบ่งให้หลานเดี๋ยวไปให้หลานขัวกิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้พุ่นครับคนอยุธยาเอาควายมาหมัก
เนี่ยเวลานั้นมานี่มามาขุดกันเนี่ย
เออ
แว่นมาขุดใครมาขุดข้าว
เออนี่บ่ บอกผู้นั้นผู้นี้มาขุดพะนะว่า บ่ขุดแล้วมาขอกับยายแค่นี้แหละ